มิ้นมันเป็นเพื่อนผมจะออกออกได้ไง ใช่ใช่ลีโอป่ะสีมิ้นน่ะใช่ลีโอใช่ไหมนี่นี่ช้างนะจำได้ป่ะ ยานะเฮ้ย โอเค คนดีจริงๆ
ผมเป็นนักสืบนะผมเป็นนักสืบ
โอ้นักสืบ
มันก็ลัง
อ้าวแล้วครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะแจ๊ก็นี่ครับผมฮีโร่เพชรโอเคทุกคนวันนี้เราจะไปตามหาเพื่อนกันนะมาเราจะเล่นเป็นผู้ทำนายกัน มา วันนี้เพื่อนเราจะชื่อว่า ลีโอแล้วกันนี่ลีโอพอล <laughs> ช่วงนี้ผมดูแบบไอ้นี้บ่อยนะแบ็คโคเวอร์นะใครเคยดูบ้างก็คอมเมนต์ได้นะครับผมมาผู้ทำนาย เราเล่นเป็นคนดีบ้างแหม ทุกคลิปเลย เล่นเป็นแต่ตัวแฝงตัวกลาง มาคนดีบ้าง หวัดดีเพื่อนหวัดดี เหมือนจะเจอเพื่อนแล้วสีขาวนี่ไงลีโอพอลหรือเปล่า
ในที่สุดผมก็ได้เจอฮีโร่เพชร
เอาแล้ววะแม่งเจอฮีโร่เพชรออกเลยออก ออกแม่งเลย
เดี๋ยวตบแม่งเลย
<laughs> โอ้ยล้อเล่นล้อเล่นโหเดี๋ยว เอฟ ซี คอมเมนต์อีกพี่เนี่ยพอเจอพี่พี่ก็ออก เออห้องเดิมไม่แหละ เขาจะได้ไม่รู้ เห็นไหมเงียบเลยเห็นไหมเราต้องออกให้เด็กมันดู โอเคไอ้ข่าวใช่ไหมเมื่อกี้ที่พูดอะ มาเริ่มเกมแล้ว ก็ก่อนจะไปเริ่มเกมนะ
Termcodegame ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Super Sus ขอแนะนำ Termcodegame สะดวกปลอดภัยการันตีการบริการแล้วฟ้าสามปี มีโปรโมชั่น Super Sus เพียงใช้ ยู ไอ ดี ลดสูงสุดถึง สามร้อย บาท คุ้มกว่าการเติมเองแน่นอน นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมทั้ง Roblox Free Fire พับ จี Mobile และเกมอื่นๆ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
และสีส้ม อืมสีขาวรูปอะไรเนี่ย มาเรามาเริ่มเกมกัน ทำนาย เขาน่าจะไม่ปาดนะครับน่าจะนะครับ ผมแนะนำว่าเอาปุ่มไปนะแนะนำเพราะว่าถ้าเอากระป๋องน้ำไปอ่ะมันทำนายยากนะตาแรกอ่ะส่วนใหญ่อยากกดวนก่อน อุ้ยสีน้ำเงินก็สวยเหมือนกันเนี่ย เออมีห่างโพนี่ด้วยอ่ะ แต่ตัวยังไม่มีนะครับ ไม่มีตรัง เดี๋ยวไปรุดบัตรก่อนแล้วก็ได้ ระวังโดนยิงมีมีนั้นอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรวะ เออ sniper อยู่กับไอ้เขียวอยู่กับฟามิน อยู่ด้วยเว้ย อู้ย้อนว่ะ แสดงว่าไม่เขียวกับฟาร์มินนะที่ย้อน ไปเร็ว โอ้โห โอ้โหอยู่ข้างหน้าเลยไอ้ส้มนะ
เผื่อมีตายคู่นะ กดดูเฉยๆนะเพื่อนมีมีใครตายไหมมีใครตายไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
ยังไงดี อ่าจะบอกบทเลยแล้วกันผมนายอำเภอมีซ้ำเปล่า
สิ่งนี้น่าสงสัยอะเมื่อกี้กำลังลากศพเลยอะ
จริงหรือเปล่าวะฮะไม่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 เอามิ้นไม่เอามิ้นมิ้นไม่ได้ปาดไอ้มิ้นอยู่กับผม มิ้นเขียวอะอยู่กับผมใช่ไอ้มิ้นเป็นเจ้าเวลาด้วย เออสีมิ้นมันเป็นเพื่อนผมจะออกออกได้ไง ใช่ใช่ลีโอป่ะสีมิ้นน่ะใช่ลีโอใช่ไหมนี่นี่ช้างนะจำได้เปล่าจำช้างได้เปล่า ใช่ลีโอใช่ไหมมิ้น เออเราจำนายได้ชุดนายเหมือนเมื่อวานเลย เออไอ้มิ้นอยู่กับผม ไอ้ส้มอ่ะน่าจะปาดนะผมว่าเห็นไหมใช่ด้วย
เออผมเป็นสับเปลี่ยนนะ เมื่อกี้ผมอยู่ อยู่ตรงไอ้นี่ ห้องพยาบาลกับสีแดงแล้วก็วิ่งออกมาแล้วก็แยกกัน
อืมผมอยู่ที่ห้อง ห้องสื่อสารนะ
คือผมอยู่ในห้องควบคุมหลักอะต่อบัตรเสร็จแล้วกะว่าจะรอให้ไฟเปิดก่อนค่อยเดินอะทีนี้เห็นรอยเท้าสีมิ้นท์กับสีน้ำเงินอะเดินออกไปแล้วคิดว่าศพน่าจะอยู่หน้าห้องควบคุมหลักนะ ตรงทางสามแยกใช่ไหม
เออเราก็เอาส้มออกไปก่อนเนี่ยจอมตะกะเนี่ยเอาออกไปก่อนไป
ใช่ใช่ใช่เราต้องเอาส้มออกไปก่อน
ไม่เป็นไรเอามันไปเพราะว่าถ้าวิญญาณตามจับเอา
เฮ้ยผมผมเป็นช่างประปานะผม ผมเป็นช่างประปานะผมไม่ค่อยมีประโยชน์อะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไปกับข่าวแล้วกัน เดี๋ยวผมเดินไปกับข่าวนะผมเป็นช่างประปาไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกเดี๋ยวเดินไปกับข่าวถ้าผมแตกโวตข่าวไปด้วยนะ ไปซะแล้วส้ม เอฟ ซี เราเป็นจอมตะกะลาก่อนน้องรักเข้าวิญญาณนี่ฮานะแต่น่าจะจับง่ายอยู่ ไปแก้ข่าวนี่แหละ สวัสดีเพื่อน อืม เฮ้ยคนดีเหรอวะเนี่ย โอเค ไปไหนอะ ยานะเฮ้ย โอเคคนดีจริงๆ ไอ้ข่าวคนดี คนดี ดีไม่กินเราเข้าไปอะ ไปกับมินด้วยมินไอ้มินในนั้นใช่ไหมเวลา โอเคไอ้มินเวลานะ ไอ้ข่าวเป็นตะกระนะครับผม ไม่รู้มันหนีไปไหนแล้ว สวัสดีม่วง โอ้ยวิญญาณเหลือหนึ่งภารกิจว่ะ ชมพูแตก
เออ
จอมตะกะ
เดี๋ยวนะน่าจะสีน้ำตาลว่ะ
เออผมผมไม่รู้ว่าผมอยู่กับลีโอเพื่อนรักผมอะเออผมอยู่กับลีโออะ นั่นแหละก็ก็ยังไงอะ ลีโอคิดว่าใครเป็นลีโอ ผมก็ได้หมดอะนะ ส่วนในข่าวมันก็ไม่ปาดผมนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบทอะไร แต่ก็น่าโหวตเหมือนกันในข่าวเนี่ยมันหน้ามันไม่ทำเฟซเลยไง ก็เลยมาเดินกับลีโอเพื่อนรักผม เออแล้วส่วนลีโอเย็นนี้ไปกินข้าวหรอเพื่อนเดี๋ยวผมเลี้ยง
อืมเป็นนักสืบนะเป็นนักสืบ
โอ้นักสืบ
มันกำลังตามหารอยเท้า
โอ้โห
ที่แบบน่าสงสัยน่าสงสัยอยู่อ่ะ ผมก็ไม่รู้นะแต่ก็เอาน้ำตาลไปก่อนแล้วกัน
สงสัยใคร
อืม
สงสัยใคร
เอ้ยน้ำตาลไป แต่น้ำเงินนี่ทักคนมั่วนะกูไม่ได้ดีโอเพื่อนมึงนะ ไม่รู้จักดีโอเหี้ยหรอกมึงเนี่ยทักคนมั่วนะ
<laughs>
น้ำตาลนะครับ
อ้าวไม่ใช่ลีโอเหรอ
เป็นประปาแหมจับวิญญาณอยู่แล้วใครไปแก้สื่อสารอ่ะ เออ แก้ทำไมวะ
เมื่อก่อนเรายังปั่นจักรยานด้วยกันอยู่เลยเออเดี๋ยวดังแล้วลืมเพื่อนเนี่ยลีโอเนี่ย โอเคน้ำตาลไป ไอ้ข้าวตะกะนะเดี๋ยวไปทำนายม่วงแล้วกันเพื่อความชัวร์ ชัวร์นะชัวร์ เพราะว่าถ้าเราบอกแล้วเราเป็นทำนายเดี๋ยวเราเดินตามมันป้าเราอีกซวย โอเค ให้ดีทำนายแดงอีกตัวหนึ่งก็ดี เฮ้ย โอเค วิญญาณไปแล้วเว้ย อย่าเดินใกล้มันมาก เดี๋ยวมันทะมุบเข้าไป อืมม่วงแตกละ ส้มก็แตกผมชนเอง
เอาแล้ว ไอ้ม่วงผมยิง ใครล่ะคราวเนี้ย
เอาไงดีลีโอเพื่อนรักเพื่อนรักนี่ลืมเราอีกแล้วไง ไอ้ข้าวผมทำนายมานานแล้วมันเป็นตะกะ <laughs> เออนักสืบอะไรมันก็ไม่รู้ <laughs> เราจะพูดไอ้แดง ไอ้แดงมันเป็นจริงหรือเปล่าในอำเภอแต่ข่าวตะกะแน่ผมทำนายไปแล้วเมื่อกี้ไอ้ส้มผมว่าชนนะ เอาไงดีลีโอเพื่อนรัก โอ้แดงนายจริงก็เอาข่าวไปเกมจบแน่ถ้าไม่จบก็ต้องแดงแล้วแหละอย่างเงี้ย อ่ะจริงผมทำนาย
ไม่ไม่เป็นไรผมโดนโหวตออกมันก็ไม่ไม่ผมไม่รู้เรื่องอืมแต่ผมได้เจอฮีโร่บายมันก็ สมใจอยากผมแล้วเออ
ฮีโร่เพชร
เฮ้ยใช่ไอ้สางไหมเนี่ยไอ้น้ำเงินใช่ไอ้สางไหมเนี่ย ใช่ไอ้สางปะ
บอกชื่อช้าง
จำไม่ค่อยได้อ่ะ ไอ้ช้างไหมไอ้ช้างปะ วันนั้นไปนั่งดูบอลด้วยกันอ่ะ
ใช่ไงเพื่อนใช่ไง
เออ มันมีไอ้สี่ห้าคนอ่ะมึงจำได้ไหมไอ้นั้นอ่ะ ชื่ออะไรไม่ได้จำชื่อไม่ได้ไอ้น็อตไอ้น็อตเออ นั่งดูบอลวันนั้นอ่ะโคตรหนุกเลย ดูบอลเจ็ดศูนย์แมตช์เจ็ดศูนย์อ่ะจำได้เปล่า
เออใช่ใช่ใช่
เออมึงเนี่ยจำมึงได้นะ ลีโอไอ้เหี้ยเพื่อนรัก
เออใช่ใช่เพื่อน เอาข้าวไป ถ้าไม่จบนะลีโอเพื่อน love ผมว่าแดงไม่ได้ยิงว่ะ ไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกัน แต่น่าจะชนะแล้วถ้าแฝงมันก็ให้มันชนะไป ยอดบุญทลาเล็กรอ
เนี่ยแหละผม
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆแม่กดไลค์เยอะจ้าดขอบคุณครับ แม่ลีโอออกจากห้องไปเลย แล้วใครเคยน็อตวะ <laughs> เออใครคือน็อตวะผมก็ไม่เข้าใจเลย นั่นแหละครับผมก็หาเพื่อนได้อีกคนหนึ่งนะครับผมแต่เขา ออกไปแล้วครับไปหาน็อต ก็โอเคทำนายนะเอ้ยแต่ผมหาเหมือนกันนะตอนทำนายข่าวแล้วแล้วแบบเราไม่ได้บอกไอ้ข่าวนะว่ามันเป็นอะไรนะ ผมเป็นนักสืบครับผมสงสัยสีนี้นะครับพี่ <laughs> เสียงไม่ยังเข้มเลย โอเคครับผมก็สุดท้ายนี้ยังไงลาก็ต้องเร็วกว่ามานะเพราะลาไปก่อนถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะทุกคน โอเคคลิปหน้า อยากให้เพื่อนผมชื่ออะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม มีลีโอมีต้นและแต่ต้นนี่หาจัดเลยเนี่ย <laughs> โอเคไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบายเจอกัน